เรามาทำแบบเรียนครอบครัวกันนะคะเด็กๆ โยงเส้นคำศัพท์กับภาพกันค่ะ อ่านคำศัพท์ตามคุณครู วนตามเข็มนาฬิกานะคะเด็กๆ หน้าแรกคำศัพท์ป้าปาค่ะ เค้กรูปผึ้งนะคะ เมยเมยน้องสาว ป้าปา คุณพ่อ โยงเลยค่ะเด็กๆ สีฟ้าหน่ายนาย คุณย่า ชมพูไหว้กง คุณตา สีเขียวป้าปา คุณพ่อ โยงเลยค่ะเด็กๆ สีฟ้าป้าปา คุณพ่อ โยงเลยค่ะ สีชมพูวอฉัน ต่อไปป้าปา คุณพ่อ โยงเลยค่ะเด็กๆ สีม่วงเก้อเกอ พี่ชาย ตัวสุดท้ายตี้ตี น้องชาย หน้าต่อไปคำศัพท์คุณยาย ไหว้ผอนะคะ ตัวแรกค่ะ นายนาย คุณย่า ไหว้ผอ คุณยาย โยงเลยค่ะ สีฟ้าตี้ตี น้องชาย สีชมพู ไหว้ผอ คุณยาย โยงได้เลยค่ะเด็กๆ สีเขียวไหว้ผอ คุณยาย โยงเลยค่ะ สีฟ้าหว่อฉัน สีชมพูไหว้ผอ คุณยาย โยงได้เลยค่ะเด็กๆ สีส้มไหว้กง คุณตา สีม่วงเก้อเกอ พี่ชาย ตัวสุดท้ายเมยเมย น้องสาว หน้านี้ไหว้กงคุณตานะคะเด็กๆ อ่านตามเลยค่ะ ไหว้กง คุณตา โยงเส้นเลยค่ะ สีม่วงไหว้ผอ คุณยาย สีฟ้าไหว้กง คุณตา โยงได้เลยค่ะเด็กๆ สีชมพู วอฉัน สีเขียว เมยเมย น้องสาว สีฟ้า ไหว้กง คุณตา โยงเลยค่ะเด็กๆ สีชมพู หน่ายนาย คุณย่า สีส้ม เก้อเกอ พี่ชาย สีม่วง หน่ายนาย คุณย่า ตัวสุดท้าย ไหว้กง คุณตา โยงเส้นเลยค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาทบทวนการอ่านออกเสียงคำศัพท์ครอบครัวพร้อมกันนะคะเด็กๆ ป้าปา คุณพ่อ ป้าปา คุณพ่อ ไหว้ผอ คุณยาย ไหว้ผอ คุณยาย 外公 คุณตา 外公 คุณตา เก่งมากค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาร้องเพลงพร้อมกันนะคะ
你好吗 คุณสบายดีไหม
你好，你好，你好吗？早上好，早上好。你好，你好，你好吗？晚上好，晚上好。你好，你好，你好吗？早上好，早上好。你好，你好，你好吗？晚上好，晚上好。
แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะเด็กๆ 再见。